เตรียมตัวออกเดินทางได้ที่แนวนี่แนวนี่
สวัสดีพวกเรา ทริปเปิ้ลโอโฟร์แบก จะพาไปเที่ยวไหนตามไปชมกันเลยค่ะ
ก็ลงไปซื้อสตรอเบอรี่ แม่งการจะการสลับเต็นท์แล้วมึงดูดิ
ตอนนี้ เราจะทำการ
เรากำลังจะไป ภูชี้ดาวกันครับ
ภู
เรากำลังจะเดินทางไปที่พัก ชื่อแสงดาวรีสอร์ท อีกนิดนึงก็จะถึงแล้ว ไป
แล้วเดี๋ยวคืนนี้เราจะพักที่นี่ก่อนแล้วก็พรุ่งนี้เช้า
นี่ไงแสงดาวรีสอร์ทถึง
ขึ้นภูชีดาวกัน
นี่แหละนี่แหละถึงแล้
แล้ว
ถึงแล้วนะครับ
วสีเขียวๆนี่แหละ
โอเคถึงที่พักเราแล้ว
หลังไหนก็เดี๋ยวค่อยไป
จอดไปก่อน
ภูชี้ดาวตั้งอยู่บนพื้นที่อำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงราย อยู่ห่างจากอำเภอเมืองเชียงรายประมาณ 100 กิโลเมตร และเป็นพรมแดนที่ติดกับประเทศลาวด้วย
ที่พักแล้วครับ ที่นอนดูวิว มาแล้วครับพี่น้อง อ้าว ดูวิว ดูวิวที่พักเราก่อนครับ ว่าไป
ว่าไปไง
ว่ากันว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหนไง
อ๋อเหรอ อยู่ไหนวะเนี่ย รีสอร์ทชื่อ
เราอยู่รีสอร์ทแสงดาวรีสอร์ท
แสงดาวรีสอร์ทเพื่อที่จะพรุ่งนี้
เดินทางขึ้นภูชี้ดาวกันพรุ่งนี้
ภูชีดาววันพรุ่งนี้
ก็เดี๋ยวเราต้องไปติดต่อ confirm เรื่องว่าเราจะขึ้นรถตอนกี่โมง
ติดต่อ confirm เรื่องรถก่อนว่าจะกี่โมงแต่เราก็คงขึ้นประมาณสักตี 5นะครับ
ใช่ใช่เวลาที่เขาประมาณตี
ตีห้า
5คือตอนแรกเราบอกว่าเราจะมา4 คนไงเราคุยกันไว้
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งทริปนะครับที่พี่ดาวไม่ได้อยู่กับเราเพราะว่าพี่ดาวไม่สบายนะครับ
ครับ
ท้องอยู่
<laughs> 2 ขีด
ก็2 ขีดก็เดี๋ยวยังไงเราก็จะเที่ยวเผื่อพี่ดาวแล้วก็ฝาก คนดูช่องเราให้กำลังใจพี่ดาวนะครับให้หายไว
ครับ
ส่วนเราก็วันนี้เราขอพักผ่อน เราออกทริปยาวนะเราขึ้นดอยไปแล้วเนี่ย2ดอย2เช้าแล้ว วันนี้เราก็กะว่าจะพักผ่อนให้เต็มที่
ใช่
รอบนี้ก็เป็น out of
ออก
Natural Park นะครับ นอกอุทยานนะฮะ เป็นอีก EP หนึ่งที่เราจะ
พาไปเที่ยว
พาไปเที่ยวสถานที่ที่มันสวยงามนะครับ
มันใกล้อยู่ใกล้อุทยานที่เราไปกันทริป
อยู่ใกล้อุทยานด้วยที่เรามานะครับ ก็เดี๋ยวมาติดตามกันอีกทีพรุ่งนี้แล้วกันนะ เดี๋ยววันนี้พวกผม4คนอ่ะพี่ดาวว่าไงอ๋อโอเคพี่ดาวโอเค เดี๋ยวพวกเรา4คน
เดี๋ยวไม่เดี๋ยวเอาภาพพี่ดาวขึ้นตรงนี้ใช่ไหม
เดี๋ยวถ้าภาพพี่ดาวขึ้นนะครับ
ไม่ยืนเต้นติ๊กติ๊กติ๊ก
เดี๋ยวเราจะภาพพี่ดาวขึ้นข้างหน้ากันขึ้นข้างหน้าขึ้นตรงไหนก็ได้ว่างๆอ่ะพี่ดาวโอเคเดี๋ยวครับงั้นเดี๋ยวเรา
ตัวไม่
พักผ่อนกันก่อนนะครับ
อืม
นะครับไว้เจอพรุ่งนี้
ได้เวลาขึ้นภูชี้ดาวแล้วค่ะ สำหรับการขึ้นภูชี้ดาว เราจะต้องติดต่อกับทางชุมชนหรือทางรีสอร์ทเพื่อนัดรถมารับเราตามจุดต่างๆ แล้วพาเราขึ้นไป สำหรับอัตราค่าบริการของรถโดยสารจะอยู่ที่คนละ 100 บาท ส่วนผู้ที่ต้องการเหมาสามารถเหมาได้ในราคา 500 บาทต่อเที่ยว
ตอนนี้ขึ้นรถแล้ว
ไฟส่องหน้ามากเลยนะครับ ตอนนี้เรากำลังไปไหนกันคุณครู
ไปภูชี้ดาวครับ
ไปภูชี้ดาวนะครับ ตอนนี้เรากำลังขึ้นนะฮะโอ้ไฟ ทำไมไฟกล้องนี้มันแสบตาอย่างนี้
เห็นสภาพเส้นทางแล้วโหดใช้ได้เลย เหมาะที่จะใช้รถระบบขับเคลื่อน4ล้อของคนในชุมชน ซึ่งมีความชำนาญเส้นทางพาเราขึ้นไปค่ะ พวกเรามาถึงทางเดินขึ้นแล้วค่ะ จากจุดนี้เราต้องเดินเท้าต่อ
จำทะเบียนรถ 9692 แล้วก็รถ
สำหรับผู้ที่หิวบริเวณนี้มีร้านขายของอยู่ 2-3 ร้าน
number 19 นะ
สามารถรองท้องก่อนขึ้นเขาได้ แต่พร้อมแล้วก็ไปกันเลยค่ะ
มีไข่ปิ้งเนี่ย
อะไร พี่ปูจับระยะด้วยนะ
ครับ จับแล้ว
ทางเดินขึ้นก็มีความชันเหมือนกันนะครับ พี่ปูตามมาละ ไหวเปล่า ไหวไม่ยิ้มเลย
ยิ้มแล้ว
ทางเอาเรื่องเหมือนกันเนาะ
ใช่
มีข่าวดีจะบอกพี่ปู
ว่า
เราเริ่มเห็นป้ายอะไรแล้ว
ไหน
มาดูเร็ว เร็วเร็วเร็ว ป้ายอะไรไม่รู้นะ
อ้าวภูชี้ดาว
มีป้ายภูชี้ดาวตรงจุดนี้นะครับ พี่ปูฉายไฟต้องป้ายภูชี้ดาวดิ โอเคแล้วเราต้องเลี้ยวทางไหน
เราจะเดินไปทางนู้นก็ได้
เลี้ยวทางนี้ใช่ไหม
หรือจะถ่ายตรงนู้นก็ตรงนู้นก็ไปได้อยู่
ตอนนี้เรามาถึงทางแยกไปซ้ายกับขวาแล้วครับบนภูชี้ดาว จุดที่ปังๆน่าจะอยู่ทางขวานะที่มีป้าย
อ่า
อันนี้ที่มีป้ายอันนี้ แต่เราจะขึ้นไปทางซ้ายเพื่อไปเก็บแสงก่อนนะครับทางซ้ายเพื่อจะเก็บแสงให้เห็นวิวสวยๆเพราะว่าพี่แอนขึ้นไปรอข้างบนนู้นละ
โน่น
ไป เป็นไงพี่โบ เหนื่อยไหม
ก็เหนื่อยอยู่ จริงๆจุดชมวิวของมันอะอยู่ปลายนู้นอุ้ย
อยู่ฝั่งนู้น
<laughs> ใช่เดี๋ยวเดินมาถ่ายฝั่งนี้เพื่อจะได้เห็น แสงกับยอดฝั่งนู้นไป
เราเห็นทะเลหมอกด้วย
ไปขึ้นไปจุด ใช่
ไปต่อไหมต่อ
ต่อ
ไปทางนี้นะครับ โอ้โหขอบฟ้าสวยมากเลย ไป ตอนนี้เราขึ้นมา
ใช่แล้ว
ทางยอดฝั่งซ้ายนะ พี่แอน
ยอดฝั่งซ้าย
ขึ้นมาเก็บแสงฝั่งนี้เดี๋ยวพี่ยุทธพี่ปูจะขึ้นไปยอดฝั่งนู้นบ้าง
พระอาทิตย์เริ่มขึ้นแล้ว
เดี๋ยวแอนตามไปแล้วกันนะ
ได้ เจอกัน
ดู บรรยากาศรอบๆฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยวพี่ปูลงไปเลย เดี๋ยวเราจะไปยอดนู้นนะครับ ตอนนี้เราจะย้ายไปอีกยอดนะครับ <laughs> พี่บูต้องขึ้นเขาอีกลูกนึง ทนหน่อยทนหน่อยเพื่อความสวยงาม เป็นไง
ไง
จมูกบานแล้ว พระอาทิตย์สวยด้วย ไป ดูครับหมอก นี่เราจะไปยอดนู้นกัน ตอนนี้พี่ปูเดินไปเลย โอเคไหม
ไม่หอบแต่หอบของมาเยอะ
หอบสมบัติ
มุม360องศา แดดแรงตอนนี้ นั่นไกลๆนั่นที่จอดรถ
ใช่
ได้เวลาต้องลงเขากันแล้ว ไปค่ะ ไปชมเส้นทางขาลงเขากัน
ยาวๆครับ
โชคดีวันนี้ฟ้าเปิด ล้างท้ายเขาแล้ว ชันมาก
มาเราเข้าเรื่องเราต่อ
เรื่องเรา
เป็นไงครับพี่ปู ภูชี้ดาวการเดินทาง
ภูชี้ดาวการเดินทาง
เราเดินทางเริ่มต้นจากตรงไหนครับยังไง
เราเดินเริ่มต้นมาจากนับจากภูชี้ฟ้าแล้วกันนะ เพราะว่าเรามาทริปนี้เรามายาว เราติดต่อกับที่พักให้แจ้งว่าเราจะขึ้นภูชี้ดาวในตอนเช้านะคะ เขาก็จะให้รถของ ชุมชนน่ะ ซึ่งเขามีหน้าที่อยู่แล้ว มาแวะรับตามจุด
อือฮึ
พอเราไปถึงจุดปุ๊บเขาก็พาเราขึ้นเรียกโฟวิวอ่ะ
ขึ้นรถ
ไต่ขึ้นเขาไป
อ่า
ระยะทางขึ้นเขาประมาณเท่าไหร่นะ
2 กิโล
รถอ่ะ
รถ
สอง
2 กิโล
แล้วพอรถจอดเราเดินขึ้นอีกเท่าไหร่นะ
เดินขึ้นอีกพอดีเราเดินขึ้นแล้วปูเดินแยกไปนี้ แล้วก็มานี้มันก็ประมาณ2
อืม
กิโลรวมหมดแล้วนะรวม
อืมอืม
อืม
เส้นทาง
เราขึ้นรถตอนตี 5นะที่นัดกับ
อืม
ใช่
ก็คืออย่างที่พี่ปูเขาพูดไว้คือ เราติดต่อทางรีสอร์ทได้เลยสำหรับรถขึ้นอ่ะเขาจะ
ใช่ ใช่
แวะรับแวะรับแวะรับหรือสำหรับว่าถ้าคนพักที่
แวะรับตามรีสอร์ท
ไปที่อื่น
อื่นแล้ววิ่งมา
อื่น
ก็มาจอดรถตรง
จอดรถตรงทางขึ้นแล้วติดต่อตรง
ใช่ตรงจุดทาง
ติดต่อเขา
นั้นเลย
ได้
ได้
ติดต่อเขาได้
เหมือนกัน คนละเท่าไหร่ครับ
คนละ 100 บาท
คนละ 100 บาทครับ
คนละ100 บาทนะครับขึ้นลงนะครับ
แต่ถ้าคนไม่อยากจอยทริปก็คือ
เหมา
เหมาได้เหมาได้คันละ
เหมาได้เหมาได้ ก็ละ
500
500
500คันละ500นะครับขึ้นลงเหมือนกัน
ครับผม
ด้านบนเป็นไงบ้างครับพี่ปูเอ้ยพี่จืด
ด้านบนเป็นความหนาวครับ ถามแนวนี้ป่ะ ด้านบนก็คือสวย
วันนี้โชคดี
สวย
คือมันจะมีสองชะง่อนสองยอด
สองยอด
สองช่างสองยอด
พอเราขึ้นไปปุ๊บมีทางซ้าย
ทางขวา ทางขวากับทางซ้าย
ทางขวาจะเป็นจุดที่ อะไรเป็นจุดยอดของภูชีดาว
จุดยอดของ ภูชีดาว
ที่มัน วิว360องศา
อยู่310องศาส่วนทางซ้ายเนี่ยเป็นทางฝั่งพระอาทิตย์ขึ้นนะ ถ้าคนสนใจการถ่ายรูปเนี่ยทางนี้ก็สวยเหมือนกัน
ใช่เพราะว่า
ขึ้นไปถ่ายบนนั้นอะแล้วมองเห็นยอดฝั่งนี้
บนแล้วก็จะมองเห็นยอดภูชีดาว
เห็นยอดนี้เป็นแหลมๆ
ใช่
ใช่
แล้วเราอยู่ฝั่งนี้เราเห็นยอดภูชีดาวเรายังเห็นภูชีฟ้าด้วย
ภู
ใช
นะเห็นภู
ชี้ฟ้าใช่
่ภูชีฟ้าด้วยเห็นลิบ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 นะครับ
ชีฟ้าครับ เห็นลิบๆเห็นลิบๆ
ที่เราไปแล้วฟุ้งมากฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้ง โอเคก็เราลงจากภูชีดาวมาประมาณ8 โมงเนาะ
8 โมง
8 โมงจริงๆใช้เวลาเดินทางน่าจะประมาณสักครึ่งชั่วโมงได้ไหม เนาะ
ประมาณนั้นนะ
ประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับเช้านี้เราก็ได้หมอกสวยงามอลังการ งานสร้าง
ทางขึ้นก็จะชันหน่อยนะทางเดินอ่ะทางเดินเหนื่อยเหนื่อย
อย่างที่เราตั้งใจ ทางเดินเป็นบันไดนะครับเป็นบันได
เป็นบันไดดิน
บันไดดิน
ตามภาพเลยนะครับที่เห็น
นะดีหมดอะ
งั้นเรากินข้าวกันดีกว่า
กินข้าวดีกว่า
เนาะ
พักเถอะกินข้าว
เราค่อยเจอกันทริปต่อไป
นี่ ข้าวเช้าจะกลายเป็นข้าวเย็นแล้ว
จะเข้าเย็นนะเนี่ยเย็นอากาศเย็นมากนะฮะ
แบบมันเย็นจริงๆ
โอเค
ตอนนี้กี่องศาเดี๋ยวขอดูก่อน ตอนนี้16 องศานะครับ
ครับผม
เวียงแก่น เวียงแก่น
อำเภอเวียงแก่น
เวียงแก่น
เวียงแก่นนะครับ งั้นพวกเราขอทานข้าวก่อนนะครับแล้วก็ติดตามกันทริปหน้าเนอะยังไงก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์
โอเค ครับผม
Subscribe ติดตามช่องเราด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะ
ฝากแล้วนะ ติดตามด้วยนะครับ
กินข้าวกันกินข้าวกันกินัข้าวกัน
ครับบ๊ายบายคร บ
โอเค
จบแล้วค่ะทริปสำหรับภูชี้ดาวจังหวัดเชียงราย ฝากติดตามพวกเราทริปเปิลโอโฟร์แบกด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ